อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตอ่าเนื้อเรื่องมาใหม่นะครับ มีอะไรบ้างแล้วก็เป็นในส่วนตัวละครที่จะเข้าใหม่นะครับ มีคาดคาดการณ์ตอนนี้มี สอง ตัวละคร แต่ว่ามีหมีอ่ะแปล skill กิมจอเรียบร้อยแล้วลองไปดูคลิปเก่าได้ลอง search ใน YouTube ได้ครับแปล skill ครบแล้วแต่ว่าเออเนลยังไม่มานะเนลยังไม่มานะครับ แต่ว่ามีข้อมูลการ์ดต่างๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับ อ่า New Chapter สิบ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆเล่นน่ะถ้าด่านตันก็คือด่าน เก้า มานานมากนะครับ ในสุดก็มีเนื้อเรื่องอัปเดตสักที นั่นก็คือเนื้อเรื่องแผนที่ใหม่อูเฮโกมุนโดนั่นเอง เนื้อเรื่องบทที่ สิบ นะครับ อ่านเปลี่ยนแปลงก่อนเข้าจริง แต่ว่าบทเนื้อเรื่องอะเข้าชัวร์แต่เขาจะอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นรูปอะไรครับอิจิโกโอ้โห มาช่วยโอริฮิเมะแล้วเข้ามาเลยกิมจอ เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ map ต่างๆ นี่มีในส่วนนะครับสาม map อ่าแล้วก็มีรูป map ให้ดูนะเพื่อนๆบอกกูจะดู map ไปทำไมใช่ปะดูไปเถอะ ดีกว่าไม่เป็นไรทำนะครับช่วงนี้นะ <laughs> พออัปเดตก็ดีแล้วอ่ะอ่านี่ก็จะเป็นส่วนแบบต่างๆในวูเกโฮโดนะครับผมอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นข้อมูลอย่างอื่นให้ดูต่อแล้วกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะ next character ก็คือตอนนี้เขายังไม่บอกนะ แต่ว่ามีอีเวนต์สู้แน่นอนครับ ก็คือเนลนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนอ่ากิมจอนะครับ ภาพใหม่ของกิจกรรม เอส อาร์ กิมจอ และภาพตาประทับอาวุธของ เอส อาร์ เนลมีโอกาสเข้าทั้งสองตัวเลย สองตัวนี้เป็นสายอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับอ่ากิมจอเป็นสายหมัดไม่ใช่สายทะลวงสายทะลวงมันคือลีกเก่าลีกใหม่ตอนนี้กิมจอเป็นสายหมัดเป็นสายโจมตีนะเขาเรียกว่าตัวแบกของสายหมัดกันเลยทีเดียว ตัวถ้าอยากไปดู skill พิมพ์ใน YouTube ได้เลยหรือว่าดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับมีทิ้งไว้นะก็กิมจอเป็นสายเอ่อบวก Attack Speed คือมันตีไวมาก น่าจะเป็นตัวที่ถ้าตาม skill นะ น่าจะเป็นตัวที่ตีไวที่สุด แล้วก็มีอัตราเพิ่มคริก็คือตีตีติดคริแทบทุกดอก แล้วก็มี Attack Speed ก็คือใครชอบแบบไวๆ อันนี้ต้องกิมจอเลย เพื่อใครแบบเล่นซาราคิวช้าเจอบีบีต้องมาตัวนี้เลยครับ รับประกันมันแน่นอนนะอ่าได้ข่าวว่าเออน่าจะเร็วกว่าโยโรอิจิเพราะว่าโยโรอิจิไม่มี Attack Speed นะ แต่กิมจอมีตัวแรกเลยนะครับ เป็นสายเอ่อต่อยเร็วติดคีแล้วก็เป็นในส่วนโจมตีผิดปกติด้วย จะมีรอยข่วนเป็นเป็นรอยเลือดไหลอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามีจำไม่ผิดนะ อ่า ตามประทับอาวุธของเนลนะครับ นี่เป็นรูปตามนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราเดินสู่ในส่วนข้อมูลอย่างอื่นนะครับ ตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้าก็คือ สอง ตัวก็คือกิมจอกับเนลนะครับ มีโอกาสที่กิมจอจะเข้าสูงเพราะว่ากิมจอ skill แปลครบแล้วแต่เนลยัง ตอนนี้เขากำลังจะแปล skill เนลอยู่เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวออกมาแน่นอนนะครับ มีโอกาสมีโอกาสที่กิมจอจะเข้าก่อนแล้วก็เนลเข้าก่อนนะ อันนี้แล้วแต่ทางทีมงานเขาเลยแล้วแต่ใจฉันเลยนะครับแต่กิมจอมีโอกาสเข้ามากกว่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสายให้ดูนะอ่ะตามนี้เลยครับนี่อัปเดตตำแหน่งแต่ละสายตัวละครล่าสุดนะครับกิมจอเป็นสไตล์ ดี พี เอส ตามที่หมีบอกเลย หน้าที่ของกิมจอนั่นก็คืออะไรเป็นเอ่อ damage โจมตีเร็ว ติดคิแล้วก็เป็นในส่วนผิดปกติด้วยสามอย่าง ต่อไปเนลนะครับอ้าวเนลเป็นสาย slash หรือ tactic วะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ เนลเป็น slash คือฟาดฟัน tactic tactic คือเอ่อยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์เหมือนไอเซนนะครับเนี่ยสัญลักษณ์ยุทธศาสตร์คือ
何か私にお手伝い戦士、こっからが楽しいとこ。
เอาไว้กดตำแหน่งซ้ายอ่ะเนี่ยไอเซนอย่างเงี้ยเนี่ยยุทธศาสตร์อย่างเงี้ย
我々と共に
เราจะมี skill ที่สามารถกดทางซ้ายได้
君は理想を持てる。
ซึ่งเนลเนี่ย อ่า ซึ่งตัวของเนลเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันผิดขออภัยครับ กลยุทธ์ เออ ถ้ายุทธศาสตร์อ่ะ มันจะเป็น skill กดซ้าย ถ้าเป็นในส่วนคำว่ากลยุทธ์ กลยุทธ์คือเนี่ยครับแบบอุราฮาระเคสึเกะอย่างเงี้ย
今日は何をお求めに？
อ่ะสนับสนุน กลยุทธ์คือสนับสนุน ขออภัย มันสลับเกมกัน <laughs> มีเล่นหลายเกมนะ อ่ะ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือเนลเป็นตัว buff ของสายฟาดฟันที่ดีที่สุดในเกมถ้ามานะ เพราะฉะนั้นแล้วซาราคิมีโอกาสปรับ เพราะว่าถ้าเขาจะขายเนลอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีสายโจมตีที่เก่งถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วซาราคิยังไงก็ต้องปรับนะครับ แล้วก็เนลก็คงจะเป็นสาย buff ให้ซาราคิแบบฟันกระจุยเลย แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเขาทำตัวละครที่เป็น buff ของแต่ละสายเป็นอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่าเนลน่าจะเก่งกว่าอุราฮาระเคสึเกะแน่นอนถูกไหมเอาแล้วถ้าเกิดสมมติอุราอุราฮาระเก่งกว่าใครจะเปิดเนลมีพูดถูกไหมอ่ะก็สรุปข้อมูลแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูการ์ดนะครับอ่ะข้อมูลก็มีอยู่แค่นี้นะ ที่มีอัปเดตตอนนี้ก็คือมีอัปเดตบทที่สิบนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวละครใหม่ ไม่กินจอก็เนลสองตัวนี้แน่นอน ไม่มีตัวอื่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ว่าเป็นไปได้ที่สายหมัดน่าจะต้องเข้าก็คือกิมจอแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีสายหมัดเข้าสักตัวเลยนะ มันเป็นอะไรที่เออถ้าเกิดสมมติมาถามบอกว่าเกมนี้สมดุลไหมหมีตอบตรงๆเลยไม่สมดุลเลยครับ เพราะว่าตอนนี้สายฟาดฟันเข้าสองแล้วใช่ไหมวิญญาณเข้าสองสายทะลวงเข้าหนึ่งแต่สายหมัดยังไม่เข้าเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วสายหมัดก็ต้องเกิดกันบ้างนะ ถ้ากิมจอมาก็น่าจะเก่งนะครับ ประมาณนี้อ่ะมีขออนุญาตถามเพื่อนๆสักนิดนึงว่าแล้วสรุปเพื่อนๆรอเนลเนลบุเนลลุหรือว่าจะเป็นในส่วนกิมจอ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วโดยโดยส่วนตัวนี่หมีชอบทั้งคู่เลยนะเออแต่ว่าจะชอบทางเนลมากกว่าเพราะชอบตัวผู้หญิงเอาพูดตรงๆเลยนะตั้งแต่เปิดมาจะไม่มีตัวผู้หญิงให้หมีเล่นเลยมันมีแหละแต่ว่าตัวที่แบบมันเก่งที่เราเล่นเป็นหลักมันไม่มีเลยไงถูกไหมพอที่ผ่านมาตัวผู้หญิงเออเนี่ยลูเคีย
何をやっておるの。
ลูเคียก็เป็นสายยุทธศาสตร์ก็ลงมาบ้างอ่ะ
あ、
เอ่อมีใครบ้างโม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 ก็มาซับไอเซนก็ไม่ค่อยได้ออกหรอกอ่ะ
あの、よろしく。強いやつは私が隠しとくからね。
น้องยาจิรุก็มานั่งแล้วก็หายไปเลยโอ้โหแต่ถ้าดีสุดก็คงโอริฮิเมะจังนะครับดูข้างหน้าซะก่อนแต่โอริฮิเมะก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครผู้หญิงแทบไม่ได้ลง
作戦を考えます。
เนมไม่ได้เล่นเลย
頑張ってください。
อืม
俺の体がでかいの。
อูรูรูก็ไม่ได้เล่นเอาง่ายๆคืออยากได้ตัว limited ที่เป็นตัวผู้หญิงจะได้เล่นจริงๆบ้างไงเพื่อนๆนึกภาพออกปะแล้วหมีก็มีซาราคิอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยเออถ้าสายสายฟาดฟันอีกตัวหนึ่ง spoil เลยก็คือโอคิโอล่าโอคิโอล่ามาแทนเบียคุยานะครับเผื่อใครที่แบบจะสายทำสายฟาดฟันก็เก็บเงินรอได้เลยยังไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่สองตัวแน่นอนอันนี้ก็เราไปรอลุ้นเนี่ยเขาจะ
何か私にお手伝いできる。こっからが楽しいとこだ。
buff ซาราคิหรือเปล่าถ้าไม่ buff ซาราคิเพื่อนๆก็ต้องไปรอเนี่ยแหละครับอิจิฮอลเลอร์อ่ะอันนี้มีอยากขอถามหน่อยว่าตอนนี้เพื่อนๆมีใครรอตัวไหนบ้างเข้าไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยมีใครรอสาวกกิมจอบ้างไหมมีใครสาวกเนมบ้างไหมเนลบ้างไหมมีใครสาวกอ่าโอคิโอล่าบ้างไหมหรือว่าจะเป็นในส่วนพี่มีครับผมหยุดแม่งทุกตัวเลยครับผมรออิจิโกะฮอลเลอร์ก็ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเร็วอ่ะแล้วเจอกันนะด้วยส่วนตัวหมีหมีชอบอิจิโกะฮอลเลอร์นะแต่ว่าชอบอิเอ่ออิจิโกะร่างเทสึกะร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าแต่ยังไม่มา อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าตัวไหนมาหมีก็ต้องทำตามหน้าที่ก็คือหมีก็ต้องรีวิวตัวละครให้เพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ อด อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ใครใครอดตู้ซาราคิไปรอเปิดอิจิโกะฮอลเลอร์ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อย